ขาธิการปปส.ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานตามแนวชายแดนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่พบเจ้าหน้าที่ปะทะยึดยาเสพติดได้มหาศาลค่ะ พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญเลขาธิการปปส.พร้อมด้วยพลโทกิติพงษ์ชื่นใจชนแม่ทัพน้อยที่สามพร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการสกัดกั้นยาเสพติดชายแดนภาคเหนือในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ที่ฐานปฏิบัติการกิ่วฮุงตำบลมะลิกาอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่หลังเกิดเหตุปะทะอย่างต่อเนื่องกับกับกลุ่มขบวนการลำเลียงยาเสพติดซึ่งพบว่าตลอดแนวชายแดนในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านค่ะมีการวางกำลังของทหารเมียนมาและว้าไปตลอดแนวค่ะ
อย่างไรก็ตามแม้จะมีการวางกำลังทหารเป็นจำนวนมาก แต่ก็พบว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปัจจุบัน เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยสามารถสกัดกั้นยาบ้าบริเวณชายแดนดังกล่าวได้แล้วกว่า สิบเอ็ด ล้านเม็ด ไอซ์น้ำหนัก หกร้อยแปดสิบหก กิโลกรัม ฝิ่น สองร้อยห้าสิบหกจุดแปด กิโลกรัม จับผู้ต้องหาได้ สี่สิบหก ราย และวิสามัญฆาตกรรมคนร้ายได้ถึง สามสิบเก้า ศพ ยึดลูกระเบิด ปืนเล็กยาว ปืนลูกซอง และเครื่องกระสุนได้อีกจำนวนหนึ่ง
ทางด้านของเลขาธิการปปส.ได้รับปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เพื่อนำไปขับเคลื่อนให้เกิดการแก้ไขปัญหารวมทั้งให้กำลังใจและมอบของบำรุงขวัญให้แก่เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการและเจ้าหน้าที่ผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุปะทะจำนวนสองนายทั้งนี้การดำเนินงานสกัดกั้นยาเสพติดเป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญตามแผนปฏิบัติการ Seal Stop Safe ของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเป็นรูปธรรมโดยการซีลพื้นที่ชายแดนมีทหารกับมีทหารเป็นกำลังหลักในการปกป้องอำนาจอธิปไตยและการสกัดกั้นยาเสพติดเป็นภารกิจหนึ่งในการป้องกันประเทศชาติและปกป้องประชาชนค่ะ